สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนนะครับนักลงทุนครับ โดยภาพรวมแล้วทองคำก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ของเราเหมือนเดิมนะ ยิ่งในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่ราคาทองคำก็เข้าถึงโซน sell เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยราคาแนวต้านตั้งแต่ สองพันสามร้อยสามสิบสองจุดแปดสาม ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดเก้าหก บริเวณโซนแนวต้านแถวนี้ครับ เป็นโซนแนวต้านที่ขา sell จะลุ้นกันเป็นเป้าสุดท้าย เพราะว่าถ้าราคาทองคำ ยังสามารถยืนระยะและก็ขึ้นได้อีก เขาจะสามารถขยับปรับตัวพุ่งขึ้นไปนะครับนักลงทุนได้ถึงโซน สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยครับนักลงทุนครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจบหน้า sell ในระยะสั้นนี้เลยนะ ดังนั้นผมจะเริ่มที่ประเด็นของขา sell ก่อน ขา sell คนที่ติดออเดอร์อยู่ด้านล่าง รวมไปถึงคนที่เพิ่งจะเข้าออเดอร์ sell ไปนะครับ ถ้าเขาจะถามผมว่าแล้วเราจะลุ้นกับหน้า sell ได้นานแค่ไหนคุณครับ นี่เลยกรอบราคามีแค่นี้ ระยะความห่างชั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดเท่านั้นเอง ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปได้เจอ time frame หนึ่งชั่วโมงปิดตัว ติดต่อกัน สอง แท่งขึ้นไปนะครับผม ตัวนี้บอกได้เลยว่าเตรียมพิจารณาในการแบ่ง cut ตัดขาดทุนได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆขา sell นะ ใครที่กำลังจะเข้า sell หรือใครที่กำลังจะพิจารณาว่าจะ sell อ้าวนั่นมาประโยคเดียวกันนี่ <laughs> นะครับโทษทีก็คือเอาตามเงื่อนไขนี้เลย คนที่ติด sell ด้านล่างด้วยนะครับนักลงทุนนะ เออคุณครับแต่แต่ว่าถ้าผมยังไม่ยอม cut เนี่ยแล้วถ้าทองมันย่อจากโซนตรงนี้จริงๆเนี่ยคือมันก็แปลว่าเรายังพอลุ้นได้ใช่ไหมถูกต้องครับนักลงทุนจะยังพอลุ้นได้ ถ้าราคาทองคำสามารถปรับตัวลงจากโซนน้ำเงินตรงนี้ เพราะมันควรจะเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้ามันจะลงให้ การจะลงใดๆก็ตามแต่เขาจะไม่ทำลายโครงสร้างเทรนขาลงของตัวเองครับ ยิ่งจริงๆเนี่ยย้อนขึ้นมาขนาดประมาณนี้เนี่ยก็น่าหวาดเสียวแล้วนะครับสำหรับฝั่งของขา sell นะที่คิดว่าทองคำจะมีโอกาสในการลงต่อได้แล้วถ้าถามว่ามันจะไป สองพันสี่ร้อย ในวันนี้เลยไหมคุณครับ โอ้ สองพันสี่ร้อย ยังไกลเกินไปครับ ถ้าเกิดว่ามีข่าวสงครามเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีข่าวสงครามผมคิดว่าไม่ไหวยังขึ้นไม่ถึงนะ เอาง่ายๆก่อนเลย สายๆบ่ายๆ เอาให้คุณผ่านตรงนี้ก่อน ถ้าคุณทะลุโซนแถวนี้ไปได้เนี่ยมีโอกาสแล้วครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าไม่ผ่านการย่อตัวใดๆก็ตามแต่ของราคาทองคำก็ไม่ต้องไปลุ้นที่อื่นครับ มันจะเกิดขึ้นภายในโซนสีน้ำเงินตรงนี้แหละครับ นักลงทุน หนึ่งพันสองร้อย จุด พี่ๆขา sell ตามกันทันนะ ทีนี้ขา sell ถามอีกประโยคนึงว่าแล้วถ้าผมไม่มีของอยากจะ sell sell ตรงไหน ก็ยังให้คำตอบเหมือนเดิมว่าเหลือแค่นี้จริงๆ ที พี แหละครับ ที พี ลุ้นเป้าด้านล่าง ส่วน เอส แอล เจอ time frame หนึ่งชั่วโมงปิดตัวสูงกว่า สอง สาม สี่ ห้าจุดเก้าหก สอง แท่งหรือว่า สอง ชั่วโมงขึ้นไป เตรียม cut loss ได้เลยครับ ไม่ต้องถือรอให้ยาวนาน เอาแท่งเดียวไม่ได้หรอครับ ทะลุแล้ว cut เลย ไม่ควรครับ เพราะว่าบางครั้งมันเป็นการทะลุหลอก เราเคยเจอทองคำหลอกมาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นนักลงทุนต้องระมัดระวังในส่วนของตัวปัจจัยดังกล่าวด้วยนะครับ พี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันไหมครับถ้าเกิดว่าขา sell เข้าใจตรงกันนะรบกวนขอเลขสองคนละหนึ่งตัวครับพร้อมทั้งช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยคนดูอยู่กับเราประมาณสี่ร้อยกว่าแล้วนะอย่าลืมครับฝากกดให้กับทาง Windsor Market เขาหน่อยนะครับนักทุนทีนี้มาดูขา buy ขา buy บอกว่าคุณครับอืมผมจะมีไม้ buy อยู่ สองพันสี่ร้อย เลยเนี่ยมันยังพอลุ้นได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้ต้องบอกว่าโอกาสเริ่มมาแต่แค่ยังยังไม่ได้แบบว่ามากจนถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นต้องเรียกว่า ตอนนี้ราคาทองคำย้อนกลับขึ้นมาจอที่หน้าประตูการกลับไปเป็นหน้า buy แล้วนะครับแต่ประตูนั้นเนี่ยยังไม่ถูกเปิดออกนะประตูจะถูกเปิดออกก็ต่อเมื่อราคาทองคำสามารถยืนเหนือสอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวประตูที่จะกลับขึ้นไปสู่หน้า buy จะเริ่มแง้มออกเองครับเอาแสดงว่าตอนนี้นี่ผมก็ยืนอยู่หน้าประตูเหรอถูกต้องนั่งทุนยืนอยู่หน้าประตูเลยครับประตูยังไม่เปิดนะต้องรอและใช้เวลาอีกหน่อยครับ แล้วถ้าเกิดประตูมันไม่เปิดเลยเหรอคุณครับมันผ่านสอง สาม สี่ ห้าไม่ได้ล่วง กลับลงมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วทำไมเขาจะต้องกลับมาตรงนี้ด้วยคุณครับมันมีข่าวอะไรไหมไม่มีครับลักษณะทองคำคือเป็น pattern กรอบสี่เหลี่ยมใน time frame หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นการทำ pattern กรอบสี่เหลี่ยมกราฟก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วผมก็เลยให้กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเอาไว้เพื่อให้นักทุนนั้นที่ยังไม่มีของหน้า buy และก็อยากจะกด buy จริงๆในวันนี้รอรับ buy ที่บริเวณด้านล่างได้ครับทุกท่าน แล้วถ้าผมใจร้อนแล้วผมว่าทองมันน่าจะขึ้นแล้วล่ะคุณมันไม่น่าจะย่อตัวกลับลงไปนะเราเราจะใช้แผนอย่างไรดีครับกด buy ตรงนี้เลยได้ไหม การจะกด buy ตรงนี้เลยนั้นต้องตรวจสอบพละกำลังกราฟก่อนในช่วงเช้านี้เรามาดูกันที่ดอลลาร์ดอลลาร์ขยับปรับตัวลงหนุนให้ราคาทองคำขึ้นได้จริงครับแต่ว่าดอลลาร์นั้นก็ชนกับแนวรับแล้วและดอลลาร์เองนั้นก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะครับว่าเขาจะยังไม่กลับไปเป็นหน้า sell ในตอนนี้ดังนั้นดอลลาร์กำลังบอกกับนักทุนว่าถ้าเราจะกด buy ทองคำในตอนนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบนาทีตอนนี้เลยเนี่ยอย่าพึ่ง ให้รอย่อก่อนครับสำหรับการกด buy นะครับต่อมาคือยิวสิบปีครับมีการย่อตัวลงมาจริงแต่เป็นการย่อตัวที่ไม่ทำลายโครงสร้างเทรนขา buy เลยแม้กระทั่งใน time frame เล็กๆดังนั้นตัวนี้ กำลังจะบอกกับนักทุนเช่นเดียวกันว่าคุณคุณอย่าเพิ่งรีบกด buy ตอนนี้นะแต่ยกเว้นถ้าเกิดว่าเรารับความเสี่ยงได้รับกับจำนวนการขาดทุนที่เราจะ buy ที่สูงได้ก็สามารถเข้าได้เพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยแนะนำว่าให้เรารอก่อนเพราะยิวพันธบัตรสิบปีเวลาอยู่ที่สูงนะครับนักทุนและทองคำยิ่งขยับปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คอยบ่งบอกกับเราเลยว่าคุณต้องระวังนะเพราะว่าทองคำเวลาขึ้นสูงแค่ไหนก็ตามแต่ผมจะคอยสกัดกั้นทองคำให้ย่อตัวกลับลงมาได้ตลอดเวลาครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอีกประการหนึ่งครับเรามาดูกันที่ดัชนีในตลาด Wall Street ครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส สามสิบ ห้าร้อย หนึ่งร้อย ลักษณะแท่งเทียนยังมีความเล็กมากๆเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าตอนนี้ตลาดยังอยู่ในโหมดของการปรับฐานดังนั้นขา buy confirm สามครั้งแล้วถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้จริงๆอย่าเพิ่งกด buy ตอนนี้ให้รอย่อเท่านั้นเว้นแต่ว่า คนที่บอกว่าผมรับความเสี่ยงได้คุณครับแหมผมน่ะเงินเยอะเหลือล้นอยู่แล้วทำยังไงดีขอกด buy ตัวนี้สักไม้หนึ่งแล้วแล้วผมจะต้องตั้ง ที พี เอส แอล ตรงไหน ที พี ก็คงจะต้องเป็น สองสามสี่ห้า ครับส่วน เอส แอล เนี่ย เอา safe safe นะคือ สองพันสามร้อยเก้า เลยโอ้โหคุณครับมันไม่ไกลไปหน่อยเลย เอส แอล เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย จุดนะมันมันก็เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าถ้าเราใจร้อนก็ต้องมีการเฉลี่ยไม้เอาแบบ safe safe หน่อยเราจะให้นักทุนตั้ง เอส แอล ใกล้ๆตรงนี้มันไม่ได้เพราะว่าทองคำเนี่ยมันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมครับนักทุนพอมันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมปุ๊บเราตั้ง เอส แอล ใกล้เกินไปลงมากินเราเสร็จแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปต่อมันจะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเล่นแค่นั้นเองครับพี่ๆขา buy ตามกันทันอยู่นะ ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันแล้วก็ช่วยกันพิมพ์เลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวพร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนักทุนพี่สุมันตาบอกว่าติด sell อยู่ค่ะที่ประมาณ สองสามสองแปด ราคาเนี่ยไม่ได้ไกลกันมากถ้าเกิดว่าขึ้นทะลุ สองสามสี่ห้า ปิดตัว time frame หนึ่งชั่วโมงติดต่อกันสองแท่งเตรียม cut นะพี่แต่ถ้าไม่ตามเงื่อนไขนี้ ยังสามารถถือรอได้ครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สวัสดีจ้าพี่ตอยด้วยครับผมขอบคุณมากเลยครับนักทุนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
ราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นั้นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้พบกับคุณต้นกิติผู้ที่มาประสบการณ์กว่า สิบ ปีในตลาดหุ้นไทยทองคำและค่าเงินนะครับได้ที่โรงแรม The Thai Resort บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับใครที่สนใจนะครับนักทุนรายละเอียดการลงทะเบียนอยู่ตรงแคปชั่นแล้วฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ